พระคาถาแก้วสามโคก อิติปาระมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโมกะระณียะเมตตังสัตตาเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาจิตตังจิตตัง ชัยนารีจักกวัตติราชานะโมโจรังไมตรีจิตตัง พระคาถาบทนี้สารพัดชายทางเมตตา ให้เสกเครื่องห้อมถ้าตัวก็ได้ถ้าจะให้เป็นเมตตาแก่คุณนางท้าวพระยาทั้งปวงให้เขียนชื่อผู้ที่พึงประสงค์ใส่กระดาษวาวทำเป็นสายเทียนขี้ผึ้งนัก1 บาท จึงเอาเทียนติดข้าวถีปากขั้นสำริดทำน้ำมนต์ด้วยพระคาถานี้จนสิ้นเทียน เอาน้ำมนต์นั้นอาบเถิดดีนักเลถึงเป็นพรายก็ได้เป็นนายดีนักเล